นิทานธรรมะ เงาในสระน้ำ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมเชิงเขามีสระน้ำใสสะอาด เป็นที่พึ่งของชาวบ้านมานานแสนนานทั้งใช้อาบใช้กิน และรดพืชผลทุกคนต่างก็ดูแลรักษาสระน้ำนี้เป็นอย่างดี ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มสองคนชื่ออติกับวินัย ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แต่มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอติ เป็นคนใจร้อนหุนหันพลันแล่นชอบแข่งขัน และมักมองหาแต่ความสำเร็จภายนอกส่วนวินัย เป็นคนใจเย็นสุขุมรอบคอบชอบใคร่ครวญและให้ความสำคัญกับความสงบภายใน วันหนึ่งอติ และวินัยเดินเล่นริมสระน้ำด้วยกันอติมองลงไปในน้ำแล้วพูดขึ้นว่า ดูสิ วินัย ในสระน้ำนั้นมีแต่ความมืดมิด และเงาสะท้อนที่บิดเบี้ยว ฉันไม่เห็นอะไรที่สวยงามเลย วินัยยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า อติ ลองมองดูดีๆสิ ในสระน้ำนั้นยังมีแสงจันทร์ส่องลงมา ยังมีเงาสะท้อนของต้นไม้ และภูเขาที่งดงามอยู่ เพียงแต่เราต้องมองด้วยใจที่สงบและเข้าใจ อติไม่เชื่อเขาทำหน้าบึ้งแล้ว เดินจากไปวินัยส่ายหน้าอย่างเห็นใจแล้ว นั่งลงริมสระน้ำเขามองลงไปในน้ำอย่างตั้งใจสังเกตแสงเงาที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเขาเริ่มเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายในสระน้ำนั้น ไม่ว่าจะเป็นแสงจันทร์ที่ส่องประกายระยิบระยับเงาสะท้อนของต้นไม้ที่พลิ้วไหวตามลม หรือแม้แต่ความเงียบสงบที่แฝงอยู่ภายใน หลายวันผ่านไปอติยังคงวุ่นวายอยู่กับการแสวงหาความสำเร็จภายนอกเขาแข่งขันกับผู้อื่นอย่างดุเดือด พยายามที่จะเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องแต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่า ในขณะที่วินัยยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเขาฝึกฝนสติอยู่เสมอไม่ว่าจะเดินยืนนั่งหรือนอนเขาจะคอยสังเกตลมหายใจเข้าออกรับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย และจิตใจเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินหรือยึดติด วันหนึ่งอติรู้สึกท้อแท้ จนไม่อยากทำอะไรเขาเดินมาหาวินัยที่ริมสระน้ำด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง วินัย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันพยายามอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย อติระบายความในใจ วินัยพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วพูดว่า อาติ เธอพยายามที่จะมองหาความสุขจากภายนอก แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวเราต่างหาก อติมองวินัยด้วยความสงสัยวินัย จึงชี้ไปที่สระน้ำแล้วพูดว่า จำได้ไหมว่าเธอเคยบอกว่าในสระน้ำนั้น มีแต่ความมืดมิด และเงาสะท้อนที่บิดเบี้ย แต่จริงๆแล้วในสระน้ำนั้น ยังมีแสงจันทร์ส่องลงมา ยังมีเงาสะท้อนของต้นไม้ และภูเขาที่งดงามอยู่ เพียงแต่เธอไม่ได้มองด้วยใจที่สงบและเข้าใจ เช่นเดียวกับชีวิตของเรา อติ ในชีวิตของเราอาจมีปัญหาอุปสรรคมากมาย มีความทุกข์ความเศร้าที่เราต้องเผชิญ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ เพียงแต่เราต้องรู้จักที่จะมองด้วยใจที่สงบและเข้าใจ เมื่อเราฝึกฝนสติ รู้จักที่จะสังเกตลมหายใจเข้าออก รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจ เราจะเริ่มเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา เริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเรา และเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความสงบภายใน อติฟังวินัยด้วยความตั้งใจเขามองลงไปในสนามอีกครั้ง และครั้งนี้เขากลับเห็นความงามที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เขาเห็นแสงจันทร์ที่ส่องประกายระยิบระยับ เขาเห็นเงาสะท้อนของต้นไม้ที่พลิ้วไหวตามลม และเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แฝงอยู่ภายใน อติเข้าใจในที่สุดเขาขอบคุณในวินัยสำหรับคำแนะนำ และตั้งใจที่จะฝึกฝนสติ เพื่อค้นพบความสงบภายในตัวเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากภายนอกแต่อยู่ที่การค้นพบความสงบภายใน การฝึกฝนสติช่วยให้เรามองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา และรอบตัวเรา การยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน หรือยึดติดช่วยให้เราพบกับความสุข และความสงบที่แท้จริง หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยเตือนสติให้ทุกท่านได้นะครับ